เบิ่งกล้องนะฮะ ไม้เราเข็ม เอา เตรียมเฮ็ด มีบาทเนี่ย ทางด้านนี้จะเป็นด้านจักสานเนาะนี่
และมุตทุกคน ไปคือมุตเนาะ
เตะต้นเลยได้บ้าไปแล้ว
ยาเขาบ่เห็นนะดอก
เฮลโล กราบทักทายสบายดีและสวัสดีทุกคน มื้อนี้กะเป็นมื้อสันวันดีเนาะทุกคนเนาะ บ้านบ่าวแก้วได้จัดงานบุญเนาะ น่าจะแม่นงานบุญเดือน 9 ประจำปี เพราะว่าบ้านบ่าวแก้วเองกะบ่มีวัดเนาะ เขาเจ้าเลยให้จัดขึ้นก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวบ่าวแก้วกะสิได้ลงไปพุ้นละ ตอนนี้กะฝนตกอยู่เนาะทุกคนเนาะ ติดตามชมเบิ่งว่าภาพบรรยากาศจะคึกคื้นส่ำใดเนาะ ไปรับชมนำกันเลยทุกคน อ่ะ ทุกคน ตอนนี้บ่าวแก้วก็กำลังย่างลงเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะ บ่าวแก้วก็กำลังเดินทางลงเนาะ ฝนก็ตกอยู่เนาะ พอดีหมอกสางเนาะทุกคนเนาะ บ่ถึงขั้นว่าสิแฮง ตอนนี้กำลังย่างไป บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าลงมาหรือยัง มาฮอดฮ้านเวียดตอนนี้ ภาพบรรยากาศทุกคน มืดครึ้มอยู่นะทุกคนนะ ฝนก็ตก นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งประเพณีหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ถ้าว่ามีงานบุญงานเนี่ย เขาเจ้าก็จะเฮ็ดข้าวต้มข้าวนมเนี่ย ขึ้นเฮือนหลังใดก็จะพบหลังนั้นเนาะทุกคนเนาะ ขูดมะพร้าว ใส่มะพร้าวสดๆ เลยทุกคน มันจะหอมเนาะ สูตรดั้งเดิมเลย มีเม็ดมะถั่วเม็ดเนี่ยนะทุกคนเนาะ ข้าวสาคูกำลังจะห่อ อันนี้เด้ นึ่งข้าว ข้าวก่ำ คักๆๆ ทุกคนเลย มีข้าวก่ำ ถั่วเหลือง เฮ็ดใจข้าวนมเนาะทุกคนเนาะ มันจะเป็นมะพร้าว ฝนก็ตกอยู่ทุกคนนะ ตอนนี้ฝนตกตลอดนะ ก่อนจะลงเฮ็ดเวียกรวมทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายอุปกรณ์ บ่าวแก้วจะถ่ายนี่เนาะ ที่เขาเจ้าใช้ห่อข้าวต้มขนมเนาะทุกคน นี่จะเป็นไส้มันนะทุกคน ถั่วเหลืองเนี่ย ที่เฮ็ดเป็นไส้ในมะพร้าว น่าจะเป็นเม็ดมะถั่วเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็ข้าวสางคู เม็ดมะถั่วข้าวก่ำทุกคนตอนนี้ นี่ข้าวก่ำเนาะทุกคนเนาะ น่ากันหนึ่งอยู่ สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ บุญบ้านเฮา รับรองแซ่บ
ขยันคือเกณฑ์ขยันเนาะอะไรเนาะ
นั่น
ได้
บ่มีแล้ว เฮ้อ ไร
ยังตังสิแย่สิแย่มาใส่หน่อไม้ก่อนล่ะ
โอ้กลัวจะเอาได้ไหนนี่เนาะ
เบิกกล้องนะฮะ
แม่นได้เสียกอง แก้วบ่าวลาวได้
แก้วบ่าวลาวเลย
คำละกายปะ มีคำละกายน่ะ เนี่ยจะชุดมาเยอะกี่ดอก จะชุดมาเยอะกว่าดอก เคยเฮ็ดก่อน
เฮ็ดเอาง่ายไหมเลย เฮ็ดง่ายขึ้น
ปั่นเลย
ปั่นเดี๋ยว ก็หยิบเลยนี่
ปั่นไปคนละน้อยเอา
ยัดเอา
ถ้ายัง
ยูเข้าอีกเล็กนะ มันมาประจำนะ มือถึงนะ
จำแล้วนะ มันจำแล้วนั่น
จำมาผ่าน
นั่นมันเรียกนั่นมันถึง
โอ้ เขาหยิบเด้ นี่ เขาหยิบบ่จิกเด้
จะดึงลงเลย
จะได้ตีนมันเด้ ลำนะ ชุบเบื้องหนึ่งก่อน
ดึงลงลุ่ม
หมอดึงตอนนั้นให้ได้ก่อนนะ มันยังบ่เข้านะ
โอ้ย มักทวีหลายผลแล้ว
เอาทุกคน ตอนนี้ก็กางเต็นท์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะ พอฝนตกเนาะ ต้องได้กางเต็นท์ ชาวบ้านกำลังหลั่งลงมาเนาะทุกคนเนาะ
โต๊ะมันตั้งแล้วนี่ มีไผแล้วเนี่ย นั่งนะ นั่งที่ร่องเงาเนาะ
โอ้ ยังมีเวียกอยู่ เรานั่นเรานี่
บุ้งแล้ว
เอ้า ท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาก็มาตัดไม้เนาะ บ่ฮู้ว่าไม้เฮ็ดหยังเนาะ นี่มาเลือกเอาไม้ช่างไพอยู่นี่ ทีมงานเฮาตัดก่อน ตัดแล้วจะแบกไปเนาะ จะเอาไปสานเนี่ย โอ้ ไม้ เลือกตัดเลยบัดนี้ กำลังแบกไม้สังไพไปนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปจักสาน อ๋อท่านผู้ชมตอนนี้ก็เริ่มจักตอกแล้วเนาะเพื่อไว้สาน เท้าโอ้ วางได้พันกี่ นี่ก็ เราเข็มแล้ว ไว้เฮ็ดต้นเพิ่งเนาะ ไม้เราเข็ม ใส่ไม้เนาะทุกคนเนาะเฮ็ดเข็มแทง มาเว็ดแบบนี้
มาแล้วมาแล้วครบแล้วเลยเหรอ แม่ตึ๊บเลยปุ๊บ
เอา เตรียมเฮ็ดต้นเพิ่งเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้กำลังประกอบต้นเพิ่งนี่บาแก้ว ได้เรา ต้นเพิ่งก็ ตั้งแล้วเนี่ย คอพญานาค <laughs> คือจะว่า
แม่นอาจารย์นะคือแล้ว
คอพญานาคเลย บอกแพ้เฮ็ดคอพญานาคแล้วทุกคน รอลุ้นกันว่าสิเป็นหรือบ่นะ
ได้นะ
อันเด้ ได้แล้วเด้
ว้าบักเขียวเลยเอ้ย
เป็นรูปเป็นห้างเลย
จิกจิกจิก จิกกอกจิกกอก จังอันนี้อันเดียวหรอวะ เพิ่งอันเดียวหรอวะ
ปราสาทต้นพึ่งก็ ยากกับโคแมงมาเลยแหละ
ว่าต่อ อยากตัดชิ้นไปชิ้นมาแทงเนาะ
เอ้าไม่ยืนไปเท่าอยู่ก่อนไปเทไปก็ลุ่นเลยเชียบลงกันเนี่ย เจอ
แล้วก็ได้ทีเดียว
เจอ
เออนะ เนี่ยแต่เส้น
ปราสาทต้นเพิ่ง
ลงมาเรียบร้อยแล้ว
คอพญานาค เนาะคอพญานาคเพื่อจะใช้ยึดต้นเพิ่ง ยึดต้นกล้วยอาศัยเนี่ยยึดต้นกล้วย
รักกันย่างได้จ้ะหมอรักกันย่างหมอรักกันย่างกองคน
เตรียมประกอบต้นเพิ่งทุกคน
เข้ามานี่เห็นเข้าน้ำมันพาเฮ็ดพาสร้าง
เอาเข้าพาก็คักล่ะเอาอะไรเพิ่งมาติดเสก
ต้องถึงก็หา
คาดครับ นี่ก็สารเรียบร้อยแล้วนี่ทุกคน สารโดยฝีมือของคนลาวเลยนี่
ไปการมาเห็น
ใส่ด้วยฝีมือเลยทุกคน
มาหาก็เห็นนั่นนะมึง
นี่สาร
เฟซบุ๊ก
เอาให้เฮ็ดยังไง เฮ็ดแก้วเลื่อย เฮ็ดแก้วเลื่อย เอาเริ่ม เอาเข้าผาบัด มันก็งามเลย กินเยอะ ตกละเอียดขนาด ใส่ด้วยฝีมือเลย
น้ำยาอยู่เพื่อนน่ะชอบกระป๋องเอาซีด น้ำยาเวียด
เนาะ ละเอียด เข้าฝาแล้วตอนนี้เริ่มเข้าฝาแล้ว บำรุงร่างกาย โอ้ข้างนี้สิเต็มเลยเด้อนี่
อันนี้
ฮะเพียงนะ
เมี่ยงบ่ มันเพียงมันเลี่ยง ต้มมือ
ข้างนี้สิเต็มเลยเด้อทุกคนนะ ทางบ่แพ้เข้า
บ้านเฮา ยอมกิน
ย่าเอาแล้วนะย่า
โอ้งาม
เดี๋ยวใช้กับข้างพ่อเลย
ขนาดแล้ว
อันนี้เจ้าโทรหรือวะ
เอาเบอร์นี้เนี่ย
งามแล้ว
หาหมอแล้วเนี่ย
ใส่
เช้าจะถามจ้า
มีบาท สวยงามเลยทุกคนเลย บ่แพ้เข้าใกล้จะแล้วเลยนี่ จะรอ เดี๋ยวก็สำเร็จ ข้างนี้นะทุกคนนะ ผลงานอันนี้ผลงานจากสาร นี่นะทุกคนนะสาร ทางด้านนี้จะเป็นด้านจักสานเนาะนี่
ตามพวกเราบัตรไปเลย
จะมีแม่จะปั้นแม่
นี่ได้สักทีเดียวบอก
แล้วตกเป็น เอาตกเป็นแม่ของ
นี่ก็เข้าไปเดี๋ยวนะ สารใกล้สิแล้วเลยนี่ กระยอง สารกระยอง ตัวนี้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ เริ่มสารนะทุกคนนะ นี่ทุกคน สารเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ สำเร็จ <laughs> เป็นคล้ายกับขนมเนาะทุกคนเนาะ เป็นไปเนี่ย กินเลยเนี่ย <laughs> คือมันปิ้นเลย สารของอันเนาะทุกคนเนาะ
ดึงจะมาเจอ มาจะลากันนี่ก็
เอาบาทนี่ จะได้เก็บรายละเอียดแล้วบัดนี้ เข้าฝาเข้าหยังเรียบร้อยแล้ว ใส่มุ้งใส่หยังบัดนี้ เก็บมา เข้าแล้ว
แล้วนะไผ เงียบมาแล้ว
เบ่งกันบังเขาเลย
เอาเบ้เอานะวันนี้เบ้ได้ไหม
หนาโพด กบลงอีกจักหน่อยแล้วพอดี
มันแน่น มันแน่น มันมั่น มันมั่น
ใกล้แล้วเนี่ย ใกล้แล้วเนี่ย
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิแล้ว
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
มันแล้ว ครึ่งแล้ว อยู่เท่งโพด เวียกผู้หญิงบัดนี้
เวียกผู้หญิงบัดนี้เนาะ อันนี้จะเป็นเวียกผู้ชาย
แล้วแต่ว่าเลย
<laughs> นี่ว่าน่ะ โอ้ บาดนี้ เป็นรูปเป็นฮ่างละ
มาแล้วสั้นครับ
สั้นบ่ เอ๊ะ ลายอยู่นี่ นี่บ่ถึง ถึงบ่ เด้ ตัดเพียงเลย แทกประมาณแล้วก็
ไกลเลยนี่ ถึงเลย
ประเพณีงานบุญต้องมีต้นเผิ้งหนึ่งต้นเนาะทุกคนเนาะ จึงจะเฮ็ดบุญได้ ถ้ามีงานแล้วต้องมีต้นเผิ้ง
นี่ งามบ่ งามบ่
งาม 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 งาม
ไป
หลังจากตัดตกแต่งเรียบร้อย สิประมาณนี้ทุกคนเลย
อะไรนี่โพนี่พามึงเรียนมาบ้านไหน นี่เหรอ คือก็ต่อนะ ต่อ นู่นคือไป
โอ้ละเอียดนะทุกคน
นู่นไปคือมือก่อนเนาะ
ใส่ด้วยฝีมือ ขึ้นใช่ ขึ้นเถอะ เฮ้ย
โอ้โห
สำเร็จแล้วก็เอาขึ้นไปข้างเทิง จะเป็นโซนของอยู่ของกินนะทุกคนนะ ที่ชาวบ้านเอามาค้ำมาย่อ เอาไว้ให้ตัวเพิ่ง
หูบนเอาไว้ในห้องก็ได้ เบิ่งเขาเตะได้นี่ได้โอ้ย
เตะต้นแล้วได้บ้าไปแล้ว
ยาเขาบ่เห็นนะดอก
กำลังมีการมาเบ่งเนาะทุกคนเนาะ ทางเทิงนี่จะเป็นเวียกของผู้หญิง ใส่กำลังติดดอกไม้ โอ้ดีเลย ให้เขาเห็นหน่อยเนี่ย นี่เป็นวิถีชีวิตเนาะ มีงานบุญก็มีขันมักเบง มีต้น มีหยังเนาะทุกคนเนาะ ที่ชาวบ้านลง โซนนี่ก็จะเป็นข้าวน้ำจำปาที่ชาวบ้านมาค้ำมาย่อในต้นเพิ่งที่เฮ็ดสำเร็จละ โซนนี้ก็คือกัน อ่ะท่านผู้ชม บ่าวแก้วก็ขึ้นแต่เฮ็ดเวียกรวมไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปเฮือนอ้ายเนาะ ไปเล่นเฮือนอ้าย สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ไว้พบกันในคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย.